สวัสดีครับ จากร้านเชื้อเห็ดคุณภาพดีราคาถูกหรือ ซี แอนด์ พี Mushroom นะครับ วันนี้ก็ มานำเสนอผลิตภัณฑ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นำเสนอผลิตภัณฑ์นะครับ อาหารเสริมเห็ดฟางนะครับผมตัวนี้เป็นสูตร สองศูนย์หนึ่ง นะครับของ Biotech นะครับผมซึ่ง มีจำหน่ายแล้วนะครับบน แพลตฟอร์ม Lazada นะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มใน Shopee ด้วยนะครับ แล้วก็ราคาเริ่มต้นนะครับ สิบห้า บาท ตัวนี้ สิบห้า บาทนะครับผมก็สามารถกดไปสั่งซื้อได้นะครับ แล้วก็ บนเพจ Facebook ก็สามารถทักมาสั่งซื้อได้นะครับ ที่ เพจเชื้อเห็ดคุณภาพดีราคาถูก ส่วนใน Shopee Lazada ชื่อว่า ซี แอนด์ พี Mushroom นะครับ แล้วก็สามารถโทรมาสั่งซื้อได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด สี่ หก เก้า เก้า หก แล้วก็ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สาม เก้า ศูนย์ สี่ สาม เก้า นะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี ชัดเจน หกหก นะครับ ตัวนี้นะครับใช้นะครับผสมเชื้อเห็ดนะครับ สอง ช้อนโต๊ะต่อเชื้อเห็ด หนึ่ง ก้อนนะครับ เป็นเชื้อเห็ดฟางนะครับ หนึ่ง ก้อนนะครับ ใช้ได้เกินไม่มากนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ร้อนนะครับ เกิดแก๊สแอมโมเนียนะครับผมตัวนี้ก็ใช้ให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ หนึ่งกิโลเนี่ย อาหารเสริม หนึ่งกิโลสามารถหมัก หมักกับวัสดุเพาะ เช่นฟาง กากมันนะครับ กากดินนะครับ กากมัน ทลายปาล์ม ขี้เลื่อยนะครับ ยี่สิบห้ากิโลนะครับ หนึ่งกิโลต่อ ยี่สิบห้ากิโล ผสมนะครับ แล้วก็หมักนะครับ แล้วก็ลดราดด้วยน้ำหมักนะครับ น้ำหมักจุลินทรีย์เราก็มีจำหน่ายนะครับ น้ำหมัก สูตรไบโอวันนะครับ ซึ่งช่วยในการย่อยแล้วก็เพิ่มอาหารให้ดอกเห็ดโตนะครับ สะสมอาหารให้เห็ดนะครับ ทำให้เห็ดออกยาวออกออกนานนะครับ ออกเยอะนะครับ ดอกใหญ่ ดอกดกนะครับผมก็ ใช้หมักนะครับ หมัก ถ้าหมักวัสดุเพาะเนี่ยใช้หมักประมาณไม่ต่ำกว่า เจ็ด วันนะครับ ก็คือ หมัก คลุกกับวัสดุเพาะแล้วก็รดน้ำนะครับ แล้วพลิกกองทุก สาม วันนะครับผม แล้วก็ก่อนใช้งานก็คือต้องพลิกกองมาระบายอากาศ ดมกลิ่นดูว่าวัสดุเพาะเนี่ย เหม็นหรือไม่ ถ้าเหม็นต้องพลิกกองอีกจนกลิ่นแอมโมเนียหายไปนะครับ ก่อนเรามาเพาะเห็ดฟางไม่งั้นมันจะเกิดแก๊สนะครับ แล้วก็จะทำให้เห็ดผักชีออกมาปนเยอะนะครับ แล้วก็ทางที่ดีนะครับ ถ้าทำเยอะๆนะครับ ใช้ต้องนะครับ ต้องอบนะครับ ต้องอบไอน้ำด้วยนะครับ ในโรงเห็ดนะครับ มันจะทำให้ ฆ่าเชื้อโรคแล้วก็เชื้อราที่ปนมานะครับ กับวัสดุเพาะนะครับ เพื่อให้ดอกเห็ดเนี่ยออกมาเต็มที่นะครับ ไม่มีเห็ดอื่นปนหรือปนน้อยที่สุดนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนออาหารเสริมเห็ดฟางนะครับ สูตร สองศูนย์หนึ่ง นะครับ ของ Biotech เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็อย่าลืมสั่งซื้อกันนะครับ ตามช่องทางนะครับ เดี๋ยวจะ ใส่นะครับช่องทางการติดต่อการสั่งซื้อไว้ใต้คลิปอีกทีนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ